සමාදන් වෙලා මේ බුදුහාමුදුරුවෝ වන්දනාමාන කරන කටයුතු දඹදිව වන්දනා ගමන සම්පූර්ණ කරා. මේ අනුව ඔබ හැමදෙනාම මේ ගණනාව පුරාවටම බුදුහාමුදුරුවෝ වැඩ හිටිය සුද්ධ භූමි වලට ගිහිල්ලා දන් දීලා සිල් සමාදන් වෙලා බුදුරජාණන් වහන්සේ නිර්මාණය වන්දනාමාන කරන කටයුතු සම්පූර්ණ කරගෙන අද දවසේ ඔබ හැමදෙනාම තවත් උදාර
นี่ก็เป็น มุม ที่สวยงาม ในสถานที่ ธรรมิกสถูป
පින්බිමක් වන්දනාමාන කරන්නයි
จะมี
ඔය
เป็นมูลคันธกุฎีของพุทธเจ้า
ඔයාගේ වටිනා කාලය, වටිනා ධනය, වටිනා ශ්‍රමය
ซึ่งสร้างใน
මේ හැමදේම කැප කරලා දුරකතර ගෙවාගෙන පාවි අපේ සම්බුද්ධ ශාසනයේ ඓතිහාසික උදාර
สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์ก็ได้ อยู่ ที่
පින්බිම වන්දනාමාන
ธรรมิกสถูปหรือว่าอยู่ที่
මේ තමයි
มูลคันธกุฎีนี้
එදා අතීතයේ වැඩ හිටිය සියලු බුදුරජාණන් වහන්සේලා
<coughs> ได้ มีความ สุข
මංගල ධර්ම දේශනාව දේශනා කරන්නට යෙදුන
มีพระ อรหันตสาวก
අනාගතයේ පහළ වෙන මෛත්‍රී ලෝතර බුදුරජාණන් වහන්සේ
60 รูปนะครับที่ได้ มา
මංගල ධර්ම දේශනාව දේශනා කරන
หลังจาก ที่พระพุทธ ศาสนาเจริญ
අපේ ගෞතම ලෝතර බුදුරජාණන් වහන්සේ එදා ඇසළ පුර පසළොස්වක පෝය දවසේ
รุ่งเรืองมาก็ ได้ มี เศรษฐี ทั้งหลาย
කෝටි සංඛ්‍යාත දෙවි දේවතාවෝ පිරිවරාගෙන උන්වහන්සේගේ චතුරාර්ය සත්‍ය ධර්ම
มาสร้างกุฏิแล้วก็มีพระเจ้าอโศกมหาราช มาสร้างมูลคันธกุฎี
මංගල ධර්ම දේශනාව දේශනා කරන්නට යෙදුන උදාර උතුම් පින්බිම හැමදෙනාම වන්දනා කරනවා.
ที่เราเห็น นี้ครับก็ทำให้ มีความ สวยงาม แล้วก็พระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้ปักเสา
මෙහෙට කියනවා බරණැස ඉසිපතන
เป็นเครื่องยืนยันว่าสถานที่ตรงนี้
මිගදාය කියලා. බරණැස ඉසිපතන
เป็นสถานที่
ලංකාවේ ඔය අය ගොඩාක්
พระองค์นั้นได้ อยู่อาศัย ในเสาอโศก ก็ได้ มี จารึกอักษร เป็นอักษรพรหมี ได้จารึกไว้ที่เสาอโศกแห่งนี้ เจ้าอโศกมหาราชถือว่าเป็นผู้ที่ได้ มีบทบาทมีความสำคัญที่ได้ จารึกอักษร ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ในเนื้อหาของอักษรนี้ก็คือ ไม่ให้ทำลายสงฆ์ให้แตกกันว่าใครทำลายสงฆ์ให้แตกกันก็ขอให้ ขับไล่บุคคลนั้นออกไปแต่นั้นก็คือเป็น ที่จารึกของเสาอโศกที่ พระองค์นั้นได้จารึกไว้เสาตัวนี้ก็จะมี เป็น สิงห์4ตัว บนเสาสิงห์ก็จะมีเปรียบเหมือนการที่พระองค์นั้นส่งพระสาวก ออกไปประกาศพระศาสนาที่บอกว่าจรัตถภิกขเว พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะบอกว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางไปยังสถานที่สี่ สถานที่ต่างๆเพื่อแสดงธรรม แก่ชาวโลกโดยอรรถและพยัญชนะส่วนเราก็จะเดินทางไปที่พุทธคยา เป็นการที่ <coughs> พระองค์นั้นได้ส่งพระสาวกออกไปแล้วก็ได้ มีธรรมจักรก็คือหมุนธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดง เพื่อจะให้ ชาวประชาชน ได้รู้ได้เข้าใจในหลักธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นก็ถือว่า เป็นจารึกเสาที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาเราก็ได้ ดูมาเห็นให้เข้าใจเราก็จะได้ เป็นเรียกว่าสิ่งที่จะ <coughs> รู้แล้วก็ ปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วก็เป็นหลักของศาสนาที่ มีเครื่องยืนยันเพราะว่าหลังจากที่พุทธศาสนาเจริญพุทธ สาวกทั้งหลายก็เป็นผู้มีความจดจำใน ธรรมะคำสอนของพระองค์แล้วก็มีการทำสังคายนาหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานแล้ว3 เดือนก็ได้จารึก ทำให้เป็นหมวดเป็นหมู่ มีพระสูตรมีพระวินัยแล้วก็มีพระอภิธรรมที่ได้จารึกไว้ นั้นก็ถือว่าเป็นคำสอนที่เป็นหมวดเป็นหมู่แล้วก็ ครั้งที่สองก็หลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้ว100 ปีก็ทำที่เมืองไผ่สาลีหลังจากนั้นก็235 ปี เจ้าโศกมหาราชก็ได้มา ทำสังคายนาแล้วก็นำเสามาปักไว้เป็นเครื่องยืนยัน ก็ทำให้เราได้เข้าใจแล้วก็เป็นหลักฐานที่ยืนยัน ว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เกิดมาเพื่อมนุษย์โดยแท้ แล้วก็เราทั้งหลายก็ได้ ศึกษา ในพระไตรปิฎกหรือว่าในอักษรของ พระเจ้าโศกมหาราชที่ท่านได้ทำไว้ก็จะทำให้เรานั้น ได้รู้แจ้งเห็นจริงรู้ยิ่งเห็นตามธรรมะของพุทธองค์ ยืนยันหลักฐานว่าพระพุทธศาสนามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริง เราก็จะได้เป็นผู้ที่ยึดมั่นมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเรายึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็จะเป็นที่พึ่ง แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงหลักธรรมะ สามารถที่จะอยู่ในสเต็ปของโสดาบันสกิทาคาอนาคาและเป็นพระอรหันต์ได้ นั้นก็ขอให้ทุกท่านได้เข้าใจ